ตอนนี้เป็นบรรยากาศการไป เมืองโบราณนะครับ
โดยวิธีโบราณ
โบราณมากเลย
ด้วยวิธี
เหมือนขี่เกวียน
ดั้งเดิมของ เรา
ขี่เกวียน
<laughs> กำลังนั่งเกวียนกันอยู่
เรากำลังเกวียนอยู่โอ้ยเดี๋ยวทำไมมันเอียงอยู่แล้ว
มันเอียงอยู่
วันนี้ ไขมันแตกกระจายกันหมดแล้วครับ
ขนมข้าวเหนียวเมื่อกี้หายหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยข้างหน้าเละหมดเลยทาง
ทางไม่ค่อยโหดนะครับ
ไม่โหดเท่าไหร่ค่ะ
นำทางโดยท่านประธานหอการค้าจังหวัดแพร่
นี่ถ้าเป็นหน้า
รับประกัน
ถ้าฝน
ความพึงพอใจ
ใหม่ๆ
โอ้โห
ไม่สะพานอะไรเนี่ย
แม่เจ้า
และแล้วเราก็เจอสะพาน
บึ้นบึ้นบึ้น
ยาง
โอ้ย
รถคันนี้นี่โฟร์วิวไหม
ไม่โฟครับ
ยางธรรมดาเลย
ที่เป็นแบบว่าสะพานปูนนะ
ยางธรรมดา เป็นสะพานปูน
รถพี่ก็ไม่รอดนิดนึง
อุ้ย
ที่สร้างยังไม่เสร็จ
พี่เกือบไปแล้วใช่ไหมขอยาวเลยเนี่ย
เอ้ย
ขอจบการรายงาน โอ้จบไม่ได้
โอ้โห
เมื่อกี้มาได้ไงวะเนี่ย
นั่นดิ
อ้าวโบกมือกันหน่อยครับทุกคน
ผมไม่ได้
เย้
อ้าวปล่อยมือปล่อยมือเดี๋ยวล่วงนะ